น้ำตาลปี๊บ ปั๊บ มะนาว มะนาวนะคะ หัวหอมซอย หัวหอมเลยพี่น้องก็หอมนะ พริกนะคะ อืม เดี๋ยวแมวคลุกเคล้าก่อน ใส่กุ้งนะจ๊ะอืม ตัวตัวแก๊กนะตัวหลันโตน กับกุ้งแล้วก็จะอุ้มโตดปลาโตดอืมพร้อมแล้วนะคะกับข้าวยายแมววันนี้ ปีเศร้าก็ออกจากโรงพยาบาลกันเลย ก็กินน้ำจุบกับจ่าอุ้มโตด ยายแมวก็จัดไปล้าง พร้อมแล้วนะคะน้ำตาลปี๊บ ปั๊บ มะนาว มะนาวนะคะ หัวหอมซอย หัวหอมเลยพี่น้องก็หอมนะ พริกนะคะ อืม เดี๋ยวแมวคลุกเคล้าก่อน ใส่กุ้งนะจ๊ะอืม ตัวตัวแก๊กนะตัวหลันโตน กับกุ้งแล้วก็จะอุ้มโตดปลาโตดอืมพร้อมแล้วนะคะกับข้าวยายแมววันนี้ ปีเศร้าก็ออกจากโรงพยาบาลกันเลย ก็กินน้ำจุบกับจ่าอุ้มโตด ยายแมวก็จัดไปล้าง พร้อมแล้วนะคะ